สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวไร่อ้อยนะคะ เกี่ยวกับประมาณการราคาอ้อยขั้นสุดท้ายนั่นเองค่ะ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด นะคะ เดี๋ยวเรามาฟัง และก็มาลุ้นพร้อมๆกันนะคะว่าเขตไหนจะได้รับนะคะ หรือว่าเขตไหนที่จะไม่ได้รับเงินในครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมและก็รับฟังพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับประมาณการ ราคาอ้อยขั้นสุดท้ายก็คือเงินตามนะคะ ปีล่าสุดเลยก็คือฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด ค่ะ ก็มีเขตไหนบ้างนะคะสำหรับในครั้งนี้คำนวณนะคะสำหรับการคำนวณจากรายได้ การขายน้ำตาลกับค่าเงินบาทและก็ปริมาณน้ำตาลในครั้งนี้นะคะ ก็พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยก็ลุ้นไปพร้อมกันเลยนะคะว่าเขตไหนได้รับมากน้อยเท่าไหร่อย่างไรบ้างค่ะ ซึ่งก็ถ้าเขตไหนได้รับก็ดีใจด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับเขตที่หนึ่งนะคะ ก็จะได้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่บาทแปดสิบเอ็ด สตางค์นะคะ เขตนี้จะได้รับเงิน ยี่สิบสี่บาทแปดสิบเอ็ด สตางค์ค่ะ เขตต่อมาเป็นเขตที่สองนะคะ ได้ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหกบาทห้าสิบ สตางค์ เขตนี้ติดลบนะคะ จะไม่ได้รับค่ะ เขตที่สาม หนึ่งพันสี่ร้อยสิบแปด สิบแปดบาทสิบแปด สตางค์นะคะ ติดลบเหมือนกันค่ะ เขตที่สี่นะคะ ได้ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปด บาทเจ็ดสิบเจ็ด สตางค์ ติดลบเหมือนกันค่ะ ต่อมานะคะสำหรับเขตที่ห้าก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสี่ บาทสามสิบหก สตางค์ค่ะ ได้รับ สิบสี่ บาทนะคะ เขตที่หกได้ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบแปด บาทห้าสิบสี่ สตางค์ค่ะ ติดลบนะคะ สำหรับเขตเจ็ดนะคะ ได้ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง บาทห้าสิบ สตางค์นะคะ อันนี้จะได้รับ สอง บาทค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือเขตเก้านั่นเอง ได้ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด บาทนะคะ จะได้รับเงิน แปด บาทนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือราคาประมาณการนะคะ ขั้นสุดท้ายหรือว่าเงินตามของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด นะคะ ยังไงใครอยู่เขตไหนนะคะ ก็สามารถดูได้นะคะ ได้น้อย ได้มาก หรือว่าไม่ได้เลย ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวไร่อ้อยทุกท่านนะคะ ยังไงชาวไร่อ้อยก็สู้ๆทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ